นักกีฬาขึ้นบนเวทีนะครับ กรรมการก็ตรวจ อุปกรณ์ในการแข่งขันว่าอยู่ในสภาพพร้อม ในการแข่งขัน นะครับ คู่นี้ นะครับเป็น รุ่นไลท์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน60กิโลกรัมนะครับแดง นะครับ สุธาสินตัวมงคลครับสังกัดสีน้ำเงินนะครับ ส่วนน้ำเงินนะครับธีรัตน์จันทบุตรนะครับสังกัดสีม่วงนะครับโอเค โรงเรียนของเรานะครับก็มีนักเรียนนะครับมีความสนใจทางด้าน ศิลปะการต่อสู้นะครับ ก็ น่ายินดีนะครับแล้วก็น่าสนับสนุนนะครับ ใครที่ มีความสามารถนะครับหรือมีทักษะที่ดีนะครับ ก็สามารถมา แจ้งที่ครูปนวัฒน์ได้นะครับครูจะ ส่งแข่งขันในระดับ ภาคระดับประเทศนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาตินะครับกีฬานักเรียนนักศึกษา พร้อมแล้ว ไหว้ครูนะครับ นักมวยต้อง มี การไหว้ครูนะครับก่อนแข่งขันต้องรำลึกถึง ครูบาอาจารย์นะครับ ที่เคยฝึกซ้อมอบรมสั่งสอนเรามานะครับอีกทั้งยังเป็นการ ยืดกล้ามเนื้อนะครับก่อนการแข่งขันนะครับ ถ้าไหว้ตรงกลางได้ไหว้นะครับ กรรมการเรียกตรงกลางทีเพื่อชี้แจง กฎกติกาในการแข่งขันนะครับ ล้มและห้ามซ้ำนะครับสั่งหยุดต้องหยุดนะครับ ออกอาวุธให้เข้าเป้าเท่านั้นถึงจะมีคะแนนนะครับ ใครขยันออกอาวุธก็ พี่เลี้ยงลงครับ ยกที่หนึ่ง แดงเดินหาแดงเตะ ขวาต่อยซ้ายต่อยขวา แดงเตะขวาโอ้ย เงินเตะขวา ถูกโค้ครับ เดินซ้ายเดินเข้าหาแดงเดินเข้าหาแดงต่อยขวา ว่าไง หยุด แดงเตะซ้ายแดงเตะซ้ายลูกเตะขวา มือแดงเตะขวา ไหลไปครับแดงเดินเข้าหา แดงต่อยซ้าย มือต่อยขวา มือต่อยขวาเอาหยุด ออกมาครับ การสั่งยกอีกครั้งครับ ออกอาวุธให้เข้าเป้าเท่านั้นถึงจะมีคะแนนนะครับเอาแดงเดินเข้าหาเอา แดงต่อยขวา มือต่อยซ้าย มือต่อยซ้ายต่อยขวาเอา แดงต่อยขวา เงินว่าไงการหยุดครับสั่งหยุดออกมาครับ แดงเตะซ้ายเข้าเป้านะครับเตะขวามือเตะขวา แดงเตะขวา เขียนออกอาวุธครับให้เข้าเป้าครับถึงจะมีคะแนน แดงเตะซ้ายมือต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อย ว่าไงครับ หมดยกที่หนึ่ง พี่เลี้ยงก็นะครับแก้ทางนะครับ ให้แก่กับนักกีฬานะครับ
ก็จบลงไปในยกแรกนะครับยกที่1นะครับคู่ที่4ในรายการของเรานะครับ สุธาสินนะครับตัวประกอบสีน้ำเงินนะครับ เจอกับธีรรัตน์จันบุตรนะครับสีม่วง กรรมการรู้ละครั้งแล้วนะครับ ชมกันต่อในยกที่2นักกีฬากลางเวที เริ่มยกที่สองขึ้นมานะครับจดจดจ้องจ้องกันไหมไม่ต้องลีลาเยอะครับใส่กันเต็มที่เลยครับ ว่าไง ขอโทษขอโพยกันไปนักกีฬา น้ำเงินว่าสาดแข้งขวาไปแข้งซ้ายขวาแดงตอบโต้มาได้ เดินแลกหมัดกันแล้วครับแดงว่าไงซ้ายขวาซ้ายขวาตีเข่าแทงเขาน้ำเงินน้ำเงินกรรมการแยกออกมา แดงครับได้หนึ่งหมัดใครเข้าเป้าได้คะแนนนะครับว่าไงรัวเลยครับ เดินเดินเดินเข้าหาแดงสาดแข้งขวาไปทีหนึ่งขวาตามน้ำเงินจดจดจ้องจ้อง ออกหมัดให้แดงแข้งขวาไปทีหนึ่ง น้ำเงินน้ำเงินสาด ลูกไปทีหนึ่งซ้ายทีขวาที น้ำเงินน้ำเงินสู้น้ำเงิน เดินสู่แดงสืบเท้าเข้าหา แทงสาดขวาทีหมัดขวาทีน้ำเงินขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้าย นะครับมีเข้าเป้านะครับนี่ หมดยกที่สอง พี่เลี้ยงนะครับดูแลนักกีฬานะครับ เข้ามาข้างในได้หนึ่งท่านนะครับ ให้น้ำให้ท่ากันนะครับ เช็คระบบสติสัมปชัญญะด้วยนะครับว่ายังอยู่ครบไหมนะครับพูดอะไรไปนะครับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้วครับตอนนี้หูอื้อหมดแล้ว3 นาทีเนี่ยนะครับเหมือน3 ปีนะครับอยู่บนเวที ใครสามารถยืนทนทานได้เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับนี่ วิถีชีวิตนักต่อสู้บนผืนผ้าใบ
พี่เลี้ยง
ยกตัดสินนะครับนี่นะครับ
พี่เลี้ยงลงเวทีครับ
ไม่ต้อง กันแล้วนะครับใส่เต็มที่นะครับมีกำลังเท่าไหร่ใส่ออกไป
ยกที่สาม
นะครับ ในกำลังไหนว่าไงแดงจดกำลังได้น้ำมาใหม่ๆน้ำเงินสาดแข้งขวาไปทีแดงจดจ้องจ้องเอาคืนไหมขวาทีโอ้โหการขอแล้วลูกนี้
ยกติดตามครับ
แลกกันเลยนะครับคนละแข้งครับใครจะหนักกว่ากันเอาแดงแย่ไปทีน้ำเงินน้ำเงินแดงถีบส่งเก็บเดินเข้าหาล็อกคอตีเข่ามาตัวซ้ายครับซ้ายขวาซ้ายขวา เอาเข้ามุมครับเข้ามุมครับกรรมการนับ เอาไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับโอ
ไม่ไหวค้รับ
ได้น้ำมาดีนะครับได้น้ำมาดี โอ้โหขอโทษขออภัยกันนะครับนักกี
ขออภัยครับ ก็
ฬากลางเวทีนะครับกรรมการ
นักกีฬาตรงกลางเวทีครับนักกีฬาตรงกลางเวทีครับ
นะครับขึ้นตัดสิน ครับ ผลการแข่งขัน
นักกีฬามาตรงกลางเวทีครับ
ได้นะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่3ไปนะครับ ครับ
นักกีฬาตรงกลางเวทีครับ นักกีฬา มาประกาศผลก่อนครับเป็นกีฬาสมัครเล่นครับต้องประกาศผลก่อนนะ ผลการแข่งขันผู้ชนะ แดง นะครับขอเสียงปรบมือครับ
อ้าวปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองคนด้วยนะครับ
ขอโทษขออภัยครับ
คู่ต่อไปถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ครับคู่ต่อไปพร้อมแล้วขึ้นเวทีเลยครับ กองเชียร์กองเชียร์นะครับ
เอาผู้ช่วยครูนะครับดูนักกีฬาด้วยนะครับมาพร้อมหรือยัง